อาจารย์นิวตัน
สวัสดีค่ะพี่เตอร์
อาจารย์นิวตันว่างหรือยังเราได้ข่าวว่าฝันดี เล่าเลย
ฝันเรื่องที่สองเนาะ
อืม
จากครั้งแรกที่ฝัน วันที่2 สิงหาเหมือนไปเห็นแต่คนท้องทีนี้
อืม
วันที่8เมื่อคืนมาเนี่ย ฝันว่า มีผู้หญิงเนี่ย 4-5 คนแหละ คุยกันมุงดู พูดถึงตลับแป้ง แล้วต้นก็ บอกว่า ตลับแป้งมันเป็น ตัวสีขาวอะตัวแบบแล้วฝามันเป็นฝาชมพูค่ะแล้วก็เป็นวงกลมที่เป็นขีดเส้นสีแดงอยู่ตรงเหนือฝาอีกอันนึงที่เป็นวงกลมรอบอะค่ะ นั่นแหละ แล้วมีคนพูดว่า อุ้ยตลับแป้งของใคร ค่ะทำไมคล้ายเลขศูนย์เลยว่ะ ค่ะแล้วมีคนบอกว่า เขาเอาทิ้งไหลน้ำมาหรือเปล่าเขาทิ้งไหลตามน้ำมาหรือเปล่าว่างี้ทีนี้เขาก็วางลงคนที่ถือเนาะ คนที่ถือวางลงกับพื้น ก็ จะกลายเป็น พี่ตุ๊กติ๊กนึกออกไหมมันกลายเป็นกล่องพลาสติกอะแต่ว่ามันก็สีเดียวกับตลับแป้งนั่นแหละคือตัวมันสีขาว แล้วก็ฝามันเป็นสีชมพู แต่ตอนเนี้ยที่วงสีแดงก็ไม่เห็นแล้วตอนที่เป็นตลับแป้งต้นก็เห็นเหมือนเขาอยู่ว่าเขาพูดว่าเป็นวงสีแดงอยู่บนเหนือ เป็นเส้นอะอยู่ตรงฝาสีชมพูเนาะเป็นเส้นวงกลมเหมือนกันพอ วางลงมันก็ จะกลายเป็นตะกร้าผ้าประมาณ
เดี๋ยวส่งตะกร้าผ้าไป
กว้างคูณ กล่องสี่เหลี่ยมเนาะกว้างคูณยาวอ่ะประมาณฟุตกว่าน่ะถ้าขนาดไม้บรรทัดมันก็สั้นเกินอ่ะมันก็จะยาวกว่าประมาณนะ ฟุต ประมาณฟุตกว่านะที่ดร.แต๋ว กล่องสีตัวกล่องสีขาวแต่เป็นฝาสีชมพูค่ะตลับแป้งก็เหมือนกันค่ะ
ไอ้ตลับแป้งถ้าตลับแป้งเป็นสีขาวนะเป็นสีขาวนะแต่อีกขอบรอบๆอ่ะเป็นสีแดง
เป็นฝา เอาถูกต้องคือตลับแป้งมันอ่ะ มันมีสองตัวที่ไม่ชอบตรงมันมีตัวที่เรามัน
เอาปิดมา
บอกที่ตัว
เออ
ตัวที่ใส่แป้งอ่ะมันจะเป็นสีขาว
อ๋อตัวที่ใส่แป้งสีขาวแต่อีกตรงที่มันปิด
แต่ข้างล่างอ่ะแต่พอฝาปุ๊บลงมาอ่ะฝาปิดมันมาจะเป็น
สีชมพู
สีชมพูแล้วก็เหนือฝาสีชมพูมันเป็นเส้นวงกลมสีแดง
อ้าว
ขีดรอบค่ะรอบเป็นวงกลมอ่ะ
เดี๋ยววาดมาให้ดูอีกทีนะ
ตลับแป้งก็เป็น ซึ่งตลับแป้งมันก็เป็น มันก็กลมอยู่แล้วแหละ
แป้งมันก็แปด
จากตลับแป้งก็กลายเป็นกล่องค่ะ กล่องพลาสติก ที่ใส่ของได้จุกว่าได้เยอะประมาณนี้
เออแต่เราจะแปลว่ายังไงไอ้ตรง
นั่นน่ะสิก็
มัน
หมายถึงอะไร
มันเหมือนแบบมันมีคนที่บอกว่าอ่ะมาเอาปลามาเอาปลาเอาไปทำปลาแดก ก็คือถ้าปลาปกติก็เป็นปลาปกติอะเนาะพอไปทำปลาแดกอะมันเป็นแบบเหมือน เพิ่มมูลค่าเหมือนถนอมอาหารนะอย่างนั้นอะ
เออ เออนะเหมือนการถนอมอาหาร
เออ เหมือนการถนอมอาหารแล้วก็เหมือน
เหมือนแปรรูป
แปรรูปอะเออมันจะแปรรูปอะ
ค่ะ
อ๋อ
มันแปรรูป
อ๋อ
มันแปรรูปจริงๆมันประแดกเลย
ใช่
การแปรรูปหรือเปล่าจากกลมก็เป็นสี่เหลี่ยมโอ้พี่ต้องพูดแจ๋วๆมากเลยคำเนี้ย
เออแปรรูปอะแปรรูปอะเออ
เออเนาะ
ขอบคุณอาจารย์นิวตันมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของอาจารย์นิวตันเนี่ยก็จะเป็นปรัชญาจะแฝงเรื่องต่างๆ ไว้ให้เราคิดต่อนะคะสำหรับดร.แต๋วเนี่ยก็จะคิดกับอาจารย์นิวตันว่าอุ้ยขบคิดกันนะถกเถียงกัน ทางด้านวิชาการนะคะ ก็จะสนับสนุนเรื่องของความคิดกันนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะแปลความฝันว่ายังไงนะคะ ก็เลยคิดว่าไอการที่ตลับแป้งกลมๆนะที่เขาพูดกันนะสาวๆพวกนี้เขาพูดกันนะว่าตลับแป้งของใครเนาะเนี่ยมันลอยตามน้ำมาหรือเปล่าเหรอเนี่ยอย่างนี้นะคะ แล้วพอมีคนสาวๆคนเนี้ยคนหนึ่งนะเขาก็เอาตลับแป้งเนี่ยวางนะคะ วางไว้พอวางไอ้จากที่เป็นกลมๆเนี่ยที่เป็นตลับแป้งนะก็กลายเป็นกล่องผ้ากลายเป็นกล่องผ้านะเป็นกล่องผ้าเป็นตะกร้าผ้าแบบนั้นนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมคือจากที่เคยเป็นกลมเนี่ยก็มาเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเราก็เลยคิดว่าหรือว่ามันจะการแปรรูปนะแปรรูปร่างคือรูปทำให้รูปร่าง ผิดแผกออกไปเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของเราเนี่ยเราก็จะนึกถึงเรื่องของการต่อยอดการเพิ่มมูลค่าการเพิ่มมูลค่าเลยนะคะเพราะว่า อันเนี้ยมันเหมือนแบบ จากที่เคยเป็นกลมๆเป็นแค่ตลับแป้งนะคะแต่ปรากฏว่ามันสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้แล้วก็ใหญ่โตขึ้นอย่างนั้นนะคะเขาเรียกว่าการแปลงนะคะแปลงแล้วก็แปรรูปร่างแบบนี้เลยนะคะจากกลมเนี่ยเป็นเหลี่ยมแบบนี้แล้วทีนี้เขาก็พูดคำว่ามีใครเอา ไหลตามน้ำมาหรือเปล่านะไอ้ตรงเนี้ยตลับแป้งอันเนี้ยมีคนทิ้งแล้วก็มันไหลมาตามน้ำหรือเปล่าอ๋อก็เลยคิดว่าหรือว่าอันเนี้ยมันจะหมายถึงเรื่องของผ้าลายน้ำไหลเพราะว่ากล่องผ้าเนี่ยอันเนี้ยกล่องที่ใส่ผ้านะคะตะกร้าที่ใส่ผ้าเนี่ยมันก็จะต้องเกี่ยวกับผ้าแล้วทีนี้มันมากับน้ำมันก็อาจจะหมายถึงผ้าลายน้ำไหลก็เลยคิดว่าอ๋อหรือว่าช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงของวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวงเนาะเราก็จะต้องภาคเหนือเนี่ยมันภาคเหนือเนี่ย มีน้ำนะคะมีเขื่อนก็คือมีเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนสิริกิติ์นะคะจากเมื่อก่อนเนี้ยเป็นไม่ใช่ชื่ออันนี้นะคะก็คือเมื่อก่อนจะชื่อเขื่อนท่าปาแล้วก็ชื่อเขื่อนผาซ่อมแล้วก็กว่าจะมาเป็นเขื่อนสิริกิติ์ได้เนี่ยก็ต้องหลายปีเลยนะนี่นะคะแป้งจากที่เป็นกลมๆก็มาเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยสี่เหลี่ยมก็อาจจะหมายถึง สี่ภาคนะคะสี่ภาคแล้วถ้าเป็นผ้าก็เป็นผ้าไทยสี่ภาคนะคะแล้วลายน้ำไหลเนี่ยจังหวัดน่านนะคะก็อาจจะหมายถึงเขื่อนสิริกิติ์ที่อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะแล้วก็เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยก็จะมีแม่น้ำน่านแม่น้ำน่านกั้นอยู่นะคะก็เลยทำให้หรือว่าน่าจะเป็นลายน้ำไหลจังหวัดน่านนะคะเป็นผ้าทอเป็นผ้าที่มีความสวยงามมากนะคะแล้วปกติเนี่ยแป้งเนี่ยเราก็จะบอกว่าเป็น8อยู่แล้วนะแล้วก็กลมๆเนี่ยเป็นศูนย์เนาะเป็นกลมกลมๆเป็นศูนย์เพราะว่าในนี้เขาก็พูดว่าเนี่ยเขาบอกว่าแป้งของใครเนี่ยฝาแป้งเนี่ยมีเส้นมีเส้นนะวงกลมสีแดงนะเหมือนเลขศูนย์มีคำว่าเส้นเนี่ยไอ้เส้นเนี่ยอาจจะหมายถึงเกี่ยวกับด้ายเกี่ยวกับเชือกเกี่ยวกับแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับด้ายเกี่ยวกับเส้นเขาเรียกว่าลายเส้นไงแบบลายเส้นนะคะเป็นเจ้าของก็คือถ้าผ้าลายน้ำไหลเนี่ยก็จะเป็นผ้าของชาวไทยลื้อนะคะชาวไทยลื้อเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมาจากฟากตะวันออกของแม่น้ำโขงในเขตนะในเขต12ปันนา ในเขตของ12ปันนานะคะก็จะมีไทยลื้อนะคะก็ชาวไทยลื้อเนี่ยเขาก็จะมาพักอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะแล้วเขาก็อพยพมาเรื่อยๆเลยนะคะคล้ายๆเขาบอกว่าการอพยพของเขาเนี่ยคล้ายๆกับที่ เหมือนกับ ไหลเหมือนแบบน้ำที่จากที่สูงลงมาที่ต่ำเขาบอกอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่าการอพยพของชาวไทยลื้อเนี่ยจาก12ปันนาเนี่ยมันเหมือนว่าเหมือนกับกระแสน้ำที่แบบว่าไหลจากข้างล่างไหลจากข้างบนเนี่ยลงมาต่ำเนาะลักษณะคดเคี้ยวก็ไม่มีทิศทางที่แน่นอนเนาะเขาก็เลยเป็นคนที่ ทำทอผ้านะคะทอผ้าลายน้ำไหลลายน้ำไหลก็เนื่องจากว่าเขาก็แบบระลึกถึงว่าเขาว่าอพยพมาเนาะเขาอพยพมา ตามลำน้ำโขงมาจนปัจจุบันเนี่ยเขาก็ให้ความระลึกถึงฉันมาจาก12ปันนาอะไรประมาณนั้นนะคะก็เหมือนแบบน้ำที่ไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำ อย่างนี้เขาเรียกว่าลายน้ำไหลนะคะอันนี้เป็นลายเส้นของชาวไทยลื้อนะคะ สำหรับวันที่12สิงหาคมเนี่ยจะเป็นวัน ผ้าไทยแห่งชาติก็เลยทำให้ แต่ละคนก็อาจจะฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของผ้าเนาะแต่อาจจะไม่ค่อยรู้เนาะว่าอันนั้นคือเขาให้หมายถึงวันผ้าไทยแห่งชาติ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ดร.แต๋วก็ได้ความ กระจ่างแล้วว่าฝันของอาจารย์นิวตันเนี่ยอาจจะหมายถึงลายน้ำไหลก็คือผ้าทอผ้าไทยผ้าพื้นเมืองเลยนะคะ เป็นเลข12นะคะเป็นเลข12เพราะว่าเป็นลายเส้นลายน้ำไหลของชาวไทยลื้อนะคะมาจาก12ปันนานะคะ ที่น่าสนใจก็คือเลข 890 980 แล้วก็ 12 หรือไม่ก็ 17 นะคะ 12 หรือไม่ก็ 17 เพราะว่าบางทีเราเล่น 12 มันออก 17 เราเล่น 17 มันออก 12 แบบนั้นเลยนะคะ เลขมันจะคล้ายๆกันแบบนั้นดร.แต๋วก็เลยคิดว่าหรือว่าน่าจะเป็น 12 ปันนาก็คือเลข 12 นะคะ เพราะว่า ไอ้กลมๆเนี่ยก็คือตลับแป้งแป้งก็คือ 8 อยู่แล้วนะคะ8นะกลมๆก็คือ0เนาะแล้วตะกร้า 4 ภาคตะกร้าเนี่ย9อาจจะเป็น 9 ก็เลยจะเป็น 890 098อันนี้ คิดเองก่อนเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แหละน่าจะเป็นแบบนี้แหละอาจจะเป็นเลข 12 หรือไม่ก็เลขตามนี้แหละเนาะอันนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ